วันนี้จะมาทดสอบ เฟสและฮอแล้วก็ตรวจสอบกล่องควบคุม ตอนแรกก็ เสียบ ฮอ A เข้าที่กล่อง เอ้ยเข้าที่กล่อง
ที่ฮอ
A1 ของกล่อง ก็ไล่จากฮอ B ไปที่ฮอ B ที่กล่องนะครับ ก็ไล่ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ฮอ C เข้าที่ฮอ C ที่กล่อง ต่อไปไฟบวก เข้าที่ กล่องไฟบวกนะครับแล้วก็กาว เอากาวที่กล่อง ต่อไปเฟส A สีเหลืองเข้าที่เฟส A กล่อง ก็เหมือนกันเลยนะครับ เฟส B เข้าที่ กล่องเฟส B ต่อไปต่อ สวิตช์กุญแจนะครับ ไฟบวกเข้าที่สวิตช์กุญแจไฟบวกนะครับ ต่อไปกาวจากกล่องควบคุม ต่อไป สวิตช์เสียบเงิน สวิตช์น้ำเงินไปที่สวิตช์กุญแจครับ ต่อไปไฟบวกเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็สาย แบตมาต่อนะครับ เข้าที่กล่อง
ใส่บวกใส่บวก เอา
ได้ 4.5 นะครับ
ไฟเข้า
แล้ววัดไฟเข้า
กล่อง
ที่กล่องนะครับ
ยัง
ได้ 55.1 นะครับ ต่อไปไฟออกนะครับ
ที่กล่อง
ที่กล่อง ได้ 0.03 นะครับ ต่อไปวัดฮอ
เข้ามา
0.02 นะครับ ต่อไปก็วัดฮอ A
ใช่
ว่าตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ครับ
อุ้ยน้องมันตกไอ้สัส
0.82 นะครับ
จับนี่จับ
ต่อไปที่ฮอ B
เป็นแบบต่อ
0.82 นะครับ
ออกตี
ต่อไปที่ฮอ C
สี่
0.04 แสดงว่าฮอ C ใช้งานไม่ได้ครับ
ครับ